กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟบ้านเหล่าน้อยนะครับยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบั้งที่หนึ่งถ้ำทินนะครับเก้าสิบ สามสิบได้หนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สองปอธนวัฒน์นะครับสิบ สี่สิบได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผมบั้งที่สามว่างสันติสุขนะครับช่างไม่ตีนะครับได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนนะครับผม บั้งที่สี่นครโขงเจียมเบิกฟ้านะครับเพียงสามสิบได้สี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หากล่องฟ้านะครับสามสิบ หกสิบได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกหนุ่มเมืองศรีนะครับสามสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่เจ็ดซุปเปอร์เฮงแปดแปดนะครับมาเด่นลุงหลอดนะครับสี่สิบ แปดสิบได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่แปดนายกสิทธิ์นะครับยี่สิบห้า สี่สิบห้าได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้าชัยจราจรนะครับสามสิบห้า เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยสี่สิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบโกแก่นะครับสี่สิบห้า แปดสิบได้สี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดดิวเทวดานะครับแปดสิบ ยี่สิบห้าวิปลายสี่ร้อยนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะโอ้โหแพ้เลยนะครับมัดใหญ่มัดหนักนำนะครับบั้งที่สิบสองเทพสมพรนะครับมัดเด็ดลุงหลอดนะครับเจ็ดสิบห้า สิบวินะครับเป็นตะพานนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้โหไม่ไหวหนักเลยนะครับผมบั้งที่สิบสามสราชวงศ์นะครับหกสิบ สิบวิได้สามร้อยแปดสิบคะแนนเจ้านะครับสราชวงศ์เจ้าสองมือแล้วนะครับผมบั้งที่สิบสี่นะครับแอดเทวดานะครับพระเอกใหญ่ในสนามเลยทีเดียวนะครับเก้าสิบห้า ยี่สิบห้านะครับในร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้โหเกิดเอียงขึ้นนะครับผมแพ้สองมือติดแล้วนะครับเทพสมพรก็คือกันนะครับโอ้โหแพ้สองมือติดแล้วเฮ็ดจังใดนอบัดนี้นะครับบั้งที่สิบห้านะครับ สากลการช่างนะครับมาเด็ดลุงหลอดนะครับสามสิบ เจ็ดสิบนะครับความชอบส่วนตัวบนมาเด็ดดอกนะครับเดี๋ยวสิว่าอันนั้นอีกนะครับแอดเทวดากับเทพสมพรกับความชอบส่วนตัวนะครับไปทั้งเขาหลอดนะครับก็มาแก้ขึ้นสากลการช่างนะครับสามสิบ เจ็ดสิบได้สี่ร้อยยี่สิบสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบหกสมคิดการเบาะนะครับสามสิบ หกสิบนะครับอันนี้ความชอบส่วนตัว ก็เข้าอีกนะครับ สี่ร้อยสิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับเพชรทวีศักดิ์สี่สิบ เก้าสิบได้สี่ร้อยสี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับว่าแล้วอ่าร้อยไลนะครับบั้งนี้นะครับบั้งที่สิบแปดโควิดเบิกฟ้านะครับสามสิบ หกสิบได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้าสอสมานชัยนะครับแปดสิบ สิบวิได้ห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบจิเบิกฟ้านะครับแปดสิบ สิบวินะครับโอ้โหจีเบิกฟ้าได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับโอ้ดีใจน้ำจีนะครับนะครับ <laughs> อ่ะจักจีใดบ่ฮู้นะครับดีใจน้ำนะครับคันราคานี้นะจะจีนะฮะอ่ะ มื้อนี้นะครับบั้งไฟกะโอ้โหของใหญ่แบบผาทาเสียที่ซะเยอะนะครับเจ็บเป็นละนาวนะครับผมลุงหลอดกับบริไปนะครับไปตึกแหเซยตุยนะครับผม <laughs> บริเชียทั้งไล่กับบริเชียนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ